สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบแปด ตุลานะครับ วันนี้ผลไม้เรามาขายกันเหมือนเดิมนะครับ นี่ส้มเมืองคอนออสเตรเลียครับ นี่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 โลละร้อยครับหวานเจี๊ยบครับทีมตูนิเซียนี่ครับสามสี่ลูกร้อยกับสามลูกร้อยนะครับ คิมสันหวานกรอบตัวนี้ครับ วันนี้ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว ก็มีดำดำลิ้นจี่นะครับ ตัวนี้แปดสิบบาท ก็มีตัวนี้ครับ แดงและชินเจียงตัวนี้กรอบกรุบกรับฟันหักกันเลยครับ แปดสิบบาทนี่คิม ไซมัสตัวนี้ โลละร้อยแปดสิบบาท มีแม่มดก็ร้อยแปดสิบบาทนะครับ พุทราโลละร้อยหกสิบบาทนะครับกล่องหนึ่งหกขีด นิดๆนะครับหกขีดครึ่งนะครับ หนึ่งร้อยบาทก็มีลูกพลับนะครับลูกพลับสิบบาทนี่สิบบาทสิบบาทสิบบาทไปเลยครับ สวยๆหวานๆนะครับพิกัดหน้าร้าน ซี เอ Beauty อุปกรณ์เสริมสวยเครื่องสำอางทุกชนิดราคามิตรภาพนะครับพิกัดวงเวียนเทศบาลปากน้ำปราณบุรีนะครับ อยากทานผลไม้สดๆหวานๆครับมาร้านนี้เลยครับร้านคุณชายบอยร้อยล้านปราณบุรีนะครับ